นี้นะคะเราอยู่กันในเกม Phoenix Sim ถ้าจะใช่ เรามาเล่นกันเลย ทำไมมันโหลดช้าจังเลย เร็วๆ ซึ่งตอนนี้นะคะหนูถึงเลเวลห้าแล้ว หวังว่าบางคนคงจะเคยเล่นกันนะคะ เดี๋ยว ถ้าไออิ๋วได้ดูห้ามลืมติดตามเนอะ ภารกิจตรงนี้นะคะเราจะต้องฆ่าหมูป่า เฮ้ย เจอแล้ว ไม่จริงแล้วนะคะเกมนี้ หนูโหลดมาสามครั้งแล้วแล้วก็ลบใหม่ มันเป็นอะไรที่ไร้สาระมาก อืม อืมอืมไป เรา ไม่มีไฟ ภารกิจต่อไป ภารกิจต่อไปน่าจะให้ฆ่ากวางเล็ก กวางเรนเดียร์ มาแล้ว ภารกิจที่สองให้เพื่อน เราไปอาจารย์ แต่ว่าเกมนี้ถ้าบางคนไม่รู้นะคะว่า ว่าเพิ่มลูกยังไง อืมแต่ว่าเกมนี้ เกมนี้มีลูกได้สองตัว ถ้าถึงเลเวลสิบจะได้ลูกตัวตัวเดียว ถ้าถึงเลเวลที่ศูนย์ก็จะ มีลูกมาสอง เราก็จะมีลูกสองตัว สั่งมันนะไม่กินแล้วนะคะ ช่างหัวมัน สำหรับคลิปนี้ขอจบไปด้วยสำหรับคลิปนี้ขอจบไปด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดอะไร กดอะไรก็ได้นะคะ บ๊ายบาย